เมื่อจิตเข้าสู่ธรรมโพชฌงค์เจ็ดแล้ว อย่างเร็วหนึ่งวัน อย่างกลางสามวัน อย่างช้าเจ็ดวัน จะจบครบกระบวนการโพชฌงค์เจ็ด ได้บรรลุโสดาปัตติผล ในเรื่องของความเพียรนี้จะต่างกันตามลำดับชั้นของภูมิจิต หนึ่ง ปุถุชน ผู้มีอินทรีย์ปานกลาง จะเพียรแสวงหากัลยาณมิตร ผู้รู้แจ้งหนทาง หรือโสตาปัตติยังคะสี่ สอง เมื่อมีโสตาปัตติยังคะสี่แล้ว ก็เพียรอบรมโสตาปัตติยังคะสี่ให้สมบูรณ์ เมื่ออบรมโสตาปัตติยังคะสมบูรณ์แล้ว ก็ได้บรรลุเป็นสัทธานุสารี สาม เมื่อบรรลุสัทธานุสารีแล้ว ก็เพียรอบรมอินทรีย์ห้าให้แก่กล้า ผู้เพียรอบรมอินทรีย์ห้า เพราะได้บรรลุสัทธานุสารีแล้ว ชื่อว่าเป็นธรรมานุสารี